มาดูกันนะคะ อะไรนะ Take a chance on love อืม คุณจะมีการพูดคุยติดต่อสานสัมพันธ์กันดีมากขึ้นนะคะ อืม กับคู่ของคุณนะคะ มีการแลกเปลี่ยนนะคะ ความรักซึ่งกันและกันว้ายหวานซึ้งนะคะ slow down ช่วงนี้คุณอาจจะความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะ ด้วยความที่คุณอาจจะเหนื่อยล้าเรื่องการงานเนาะ เอาไปไฟเรื่องการงานการเงินมากไปหน่อย คุณก็อาจจะความรักของคุณคุณก็อาจจะเอ่อ drop drop ลงนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันน้อยลง หรือว่าติดต่อสัมพันธ์กันน้อยลง เป็นเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินความมั่นคงในอนาคต ซึ่งแบบอนาคตจะสร้างร่วมกันอะไรประมาณนี้ แล้วมันทำให้ความรักอาจจะช้าลง ก็ดีแล้วนะ ก็ว่ามันแบบ ก็อาจจะหมั่นเติมเชื้อไฟเนาะ <laughs> เชื้อไฟนะคะ เติมถ่านเติมแก๊สอะไรเข้าไปนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์แต่ความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่มีเรื่องมือที่สามไม่มี เพียงแต่อาจจะมีคนบางคนในความสัมพันธ์ไปคิดถึงคนรักเก่าอยู่ ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณยังโสด คุณก็อาจจะคิดถึงคนรักเก่า แต่อันนี้มันเป็นไพ่ของคนมีคู่นะ คุณก็อาจจะคิดถึงความหลังครั้งเก่าที่เคยสวีทกันมากกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็น อืมอาจจะไปคิดคิดถึงว่า เฮ้ย เมื่อก่อนเราเคยไปเที่ยวที่นู่นที่นี่มีเวลาด้วยกัน แต่ปัจจุบันนี้อาจจะเรื่องความมั่นคงมันก็สำคัญมากไง ก็เลยต้องไปโฟกัสเรื่องนั้นก่อนนะ อืม เนี่ย มีบางคนนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะรักตัวเองมาก แล้วก็แบบว่า อืม ชอบไปอยู่กับเพื่อนนะ หรือว่าถ้าคุณเซ็งคุณเครียดเรื่องงานเขาแนะนำให้คุณไปอยู่กับเพื่อนบ้างก็ได้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะตัวติดกันมากเกินไปนะแกจะจุดเปลี่ยน mindset นะคะ เอ่อ ทัศนคติ ไม่ใช่เปลี่ยน mindset โทษที ทัศนคติ คุณอาจจะเขียนนะคะ เป็น เป็นโน้ต หรือว่าเป็น เอ่อ remember ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น diary ก็ได้นะคะ เขียนออกมาว่า เนี่ย สิบ อย่างนะคะ ที่คุณคิดว่าถ้า ถ้าคุณทำแล้วมันจะมีความสุขนะ สิ่งที่คุณชอบทำหรืออะไรก็แล้วแต่ เขียนลงมา สิบ ข้อก็ได้นะคะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข มันรู้สึกว่าความรักมันจืดจางนะคะ ก็อาจจะเขียนว่า หรืออาจจะเขียนว่า เฮ้ย อยากไปไหน อยากทำอะไรร่วมกัน อย่างเงี้ยนะ คนมีคู่ ทำอยากจะไปเที่ยวที่ไหน สิบ ที่ที่คุณอยากไป เผื่อจะเติมความหวานให้กับคู่รักคุณได้ ก็เป็น เป็นได้นะคะ ประมาณนั้น อืม ปะกองที่หนึ่งประมาณนี้แหละ หวานเกินไปกองที่หนึ่ง อิจฉาตาแตกเลย นะคะ หมออ่านก็ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้รักกันนานๆนะ อืม ต่อไป กองที่สอง กองยิงศักดิ์นะคะ สายตาของเธอเย็นชา <laughs> กองที่สองมาดูกันว่า คนมีคู่ เดือนมิถุนายนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ Tarot Card Studio The Dark Mansion Tarot นะคะ มาดู The Dark Mansion Tarot กองที่สองมาดูกันว่า คนมีคู่เดือนมิถุนาคุณจะ เจอ energy แบบไหนนะคะ ความรักของคุณ ความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่เดือนมิถุนาเด็กที่สอง อืมฮึไม่เอาดีกว่า ขออนุญาตนะคะ อืม